ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทหารเขมรกินไม่เลือกเสี่ยงตุย พยาธิใบไม้ปอด อินฟลูเอนเซอร์เขมรโป๊ะ เคลมรถหุ้มเกราะ M แปดสิบแปด ของไทย ผงะราคาโคตรสูง เขมรจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ ล่าสุดค่ะพบว่าอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรที่มีการใช้ชื่อ Facebook ที่แปลเป็นภาษาไทยว่า คุณยายชาวเขมรผมหยิก ซึ่งมีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง แสนคน ได้มีการออกมาโพสต์คลิปหลักฐานทหารเขมรค่ะกำลังลุกล้ำอธิปไตยของไทยไม่หยุด โดยการพยายามค่ะที่จะปีนขึ้นไปที่เนินสูง โดยการปีนป่ายหน้าผาสูง ซึ่งขณะปีนป่ายก็มีน้ำไหลลงมาตามทางเป็นระยะ เนื่องจากช่วงนี้ค่ะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่พร้อมกับมีการขนเสบียงขึ้นไปด้วย โดยอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรรายนี้ค่ะได้มีการโพสต์ และก็ส่งกำลังใจให้กับทหารเขมรว่าสู้ๆ ทำให้มีชาวเขมรเข้าไปร่วมส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก และก็ยังมีการโพสต์เผยแพร่ให้เห็นสภาพของทหารเขมรล่าสุดที่ก็เริ่มมีการหากบหาเขียดหาปูตามลำธารมาทำกินกันแล้ว พร้อมกับมีการระบุว่าน่าสงสาร ทำให้มีคนไทยค่ะเข้าไปคอมเมนต์ส่วนว่าหากบเขียดกินแล้ว พวกนี้ทำไมถึงคิดไม่ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ จากคลิปที่เห็นคาดว่าที่ทหารเขมรกำลังหา และก็กำลังจับกันอยู่นั้น น่าจะเป็นปูน้ำตกหรือว่าปูภูเขา โดยเราพบข้อมูลว่าปูน้ำตกหรือว่าปูภูเขานั้น ถือว่าเป็นอาหารที่ไม่ปลอดภัยนักค่ะ โดยเพจปรสิตสตอรี่เล่าเรื่องปรสิตได้เคยมีการออกมาระบุข้อมูลไว้ว่า ปูประเภทนี้พบอยู่ตามลำธารที่ไหลจากภูเขา หากกินดิบสิ่งที่ตามมาอาจจะเป็นดังเคสนี้ที่มีการตีพิมพ์เมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ว่า เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานผู้ป่วยหญิงไทยชาวกะเหรี่ยง อายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่จังหวัดตากติดเชื้อพยาธิใบไม้ปอด หรือว่าพาราโกนิมัสเฮเทโรเทรมัส ซึ่งเธอนั้นมีประวัติในการกินปูภูเขาดิบ ตรวจพบไข่ในอุจจาระ โดยผู้ที่ป่วยเองก็ไม่ได้มีอาการหนักอะไร เคยมีประวัติไอเรื้อรัง และก็มีการไปตรวจวัณโรค แต่ก็ไม่พบการติดเชื้อ นับเป็นรายแรกค่ะที่พบในจังหวัดตากที่ก็พบโดยบังเอิญจากการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ในประเทศไทยค่ะ เคยมีการรายงานผู้ป่วยที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ปอด เคสแรก พบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นก็มีการรายงานในจังหวัดสระบุรี นครนายก กาญจนบุรี พิษณุโลก เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน น่าน และแม่ฮ่องสอน หากลองสังเกตเพื่อป้องกันตนเอง หากได้ปูภูเขามา หากไม่อยากเสี่ยงก็ควรที่จะทำให้สุกก่อน แต่ถ้าหากทานแล้วรู้สึกว่ามีอาการไอเเรื่อยๆ ไอเรื้อรัง ตรวจไม่พบวัณโรคท่านอาจจะติดพยาธิใบไม้ปอดก็เป็นได้ พร้อมกับมีการแนบเอกสารอ้างอิง ซึ่งข้อมูลนี้ยังสะท้อนอีกว่าที่ผ่านมาที่ทหารเขมรป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลจำนวนมาก ก็น่าจะมาจากการกินไม่เลือก หรือจำใจต้องกิน เพราะไม่มีให้เลือก และถ้ายังเป็นแบบนี้กว่าศึกจะสงบ ทหารเขมรก็อาจจะตุยเพราะป่วยอีกเยอะ โดยที่ประเทศไทยไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรร และเพจอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรรายนี้ล่าสุดค่ะยังมีการปั่น fake news โดยมีการเคลมรถหุ้มเกราะของไทยเอาไปเป็นของชาติตัวเอง โดยเพจ Army Military Force ค่ะได้มีการโพสต์ว่าเขมรเคลมคลิปทหารไทย แถมเปลี่ยนเพลงด้วย ในคลิปคือรถกู้ซ่อม เอ็ม แปดแปด ของไทยที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา จากการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็จะพบว่ารถกู้ภัย เอ็ม แปดแปด สัญชาติอเมริกันนั้นมีราคาสูงมาก ซึ่งกองทัพเขมรไม่มีปัญญาจะซื้ออย่างแน่นอน โดยพบข้อมูลว่ารถกู้ภัย เอ็ม แปดแปด รถถังพื้นฐานดั้งเดิม เอ็ม แปดแปด เป็นประเภทรถกู้ภัยหุ้มเกราะสัญชาติสหรัฐอเมริกา มีใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน รถกู้ภัย เอ็ม แปดแปด เป็นหนึ่งในรถกู้ภัยหุ้มเกราะ เอ อาร์ วี ที่ใหญ่ที่สุดที่กองทัพสหรัฐอเมริกาใช้งาน มี สาม รุ่นค่ะ ได้แก่ เอ็ม แปดแปด เอ็ม แปดแปด เอ หนึ่ง และ เอ็ม แปดแปด เอ สอง ที่มีระบบยกและดึงอุปกรณ์ต่อสู้เพื่อการกู้คืนอุปกรณ์หนัก รถซีรีส์ เอ็ม แปดแปด ค่ะ เคยปฏิบัติการในสงครามเวียดนาม สงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามอิรัก และสงครามอัฟกานิสถาน และยังพบค่ะในช่วงสงครามโคโซโว ซึ่งถูกนำไปใช้เพื่อช่วยกู้คืนรถหุ้มเกราะหนักของหน่วยภาคพื้นดินของฝ่ายสัมพันธมิตร และในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน เอ็ม แปดแปด เอ สอง อยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรืออยู่ที่ราว หกสิบหกล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ซึ่งปัจจุบันค่ะยังพบเห็นได้ในความขัดแย้งระหว่างอาหรับและอิสราเอล สงครามรัสเซียยูเครนในการโต้กลับของยูเครนในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งรถหุ้มเกราะ เอ็ม แปดแปด นี้ได้รับการออกแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งผู้ผลิตก็คือ บี เอ็ม วาย ช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กองกำลังป้องกันประเทศและคลังอาวุธของกองทัพแอนนิสัน และคลังอาวุธกองทัพแอนนิสตัน ซึ่งต้นทุนต่อหน่วยนั้นค่ะก็อยู่ที่ สองล้านห้าหมื่น เหรียญสหรัฐซึ่งก็ยังมีการผลิตอยู่ในปัจจุบัน จำนวนที่สร้างก็อยู่ที่ราว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ในทุกรุ่น แม้จะเป็นรถกู้ซ่อมค่ะ แต่ก็มีอาวุธติดตัว อาวุธหลักค่ะก็คือ เอ็ม สอง ห้าสิบ คราว เอ็ม จี หนัก พร้อมกระสุน หนึ่งพันสามร้อย นัด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ วี สิบสอง ระบายความร้อนด้วยอากาศ เอ็ม แปดแปด และ เอ็ม แปดแปด เอ หนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วน เอ็ม แปดแปด เอ สอง อยู่ที่ หนึ่ง พันห้าสิบ แรงม้า ซึ่งจากสเปคนี้ค่ะบอกเลยว่ากองทัพกัมพูชาหมดปัญญาจะมีไว้ในครอบครองอย่างแน่นอน โดยราคาต่อหน่วยนั้นอยู่ที่ราวๆ หกสิบหก ล้านกว่าบาท เมื่อพิจารณาจากงบประมาณของกลาโหมกัมพูชาสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งก็เป็นข้อมูลค่ะที่ถูกระบุเอาไว้ใน Facebook โดยอ้างอิงจากประกาศของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีที่มีการสั่งให้มีการใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มกำลังพลและพัฒนากองทัพให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งหากพิจารณาก็จะรู้ทันทีว่าราคาต่อหน่วยนั้นกินงบประมาณหายวับขนาดนี้ฮุนเซนไม่ยอมจ่ายอย่างแน่นอน และก็อาวุธที่มีอยู่ของกัมพูชาในตอนนี้ก็ล้วนแต่มีการขอทานมาจากจีนทั้งนั้น ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่อินฟลูเอนเซอร์คุณยายชาวเขมรผมหยิกคนนี้มีการปล่อย fake news ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นค่ะที่เป็นเล่นงานฝั่งลาว โดยมีการเอาคลิปของทหารลาวที่กำลังลงพื้นที่ เนื่องจากประชาชนชาวลาวเสียชีวิต แต่กลายเป็นว่าชาวเขมรรายนี้ค่ะมีการเอามาโพสต์ พร้อมกับมีการพิมพ์ข้อความลงในวิดีโอว่าหาร่างทหารไทย ซึ่งเป็น fake news อย่างชัดเจน โดยก็พบว่าในตอนนั้นค่ะก็มีคนเข้าไปบอกเธอว่าทหารลาวไม่ใช่ทหารไทย แต่เจ้าตัวก็ยังตีมึนไม่ลบไม่แก้ไข ซึ่งสมกับเป็นเขมรเขมรเขมรของจริง โดยเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปรถกู้ภัย เอ็ม แปดแปด อีกครั้ง เพื่อยืนยันว่านี่เป็นของกองทัพไทย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม